อุ้ยมันใหญ่มากเพื่อนๆเพื่อนๆมองไปก่อนนะเจ๊จะกลบนะจ๊ะเพื่อนๆเจ๊จะกลบหลุมเขา มันสวยมากเพื่อนๆดูสิดอกสวยมากๆเพื่อนๆดู ดูในการกำของเจ๊ <laughs> มันกำไม่มิดดู ปดอกใหญ่มากเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้มาเตรียมพร้อมมาเลยจ้ะวันนี้จ้ะวันนี้ก็จะมีแดดเล็กน้อยนะเพื่อนๆไม่เหมือนงวดที่แล้วเนาะ เเราก็จะมาสำรวจป่าอีกป่าหนึ่งลึกเข้าไปกว่านั้นอีกค่ะเพื่อนๆแล้วเจ๊ก็ได้เดินเข้ามาครึ่งทางแล้วค่ะ เพื่อย่อเวลาลงเนาะแล้วก็ตาเจ๊ก็จะมองไปรอบๆเนาะ <laughs> เจ๊จะไปไปหาดูเห็ดขาลายอ่ะเพื่อนๆมันจะอยู่ป่าลึกๆนู่นเลยนะเพื่อนๆนะแล้ววันนี้ก็ จะเตรียมแค่ถุงมานะคะ จะเอาแค่ถุงมา เพราะว่าวันนั้นเอาตะกร้าใหญ่มาไม่ไม่ค่อยได้อะค่ะเพื่อนๆเนาะเจ๊ก็เอามาแบบถุงแบบ นิดเดียวพอค่ะพับแล้วซ่อนเอาไว้ด้วยไม่ให้เห็ดเห็นนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> มันจริงไหมเนี่ย เออแล้วก็ฝรั่งเขาบอกว่าฉันเดินไปล่วงหน้าแล้วเขาบอกไม่รู้ไปไหนเนาะ เจ๊ก็มาหยุดเนาะแล้วก็เอาแดดดูแดด <laughs> แดดแรงมากค่ะเพื่อนๆจะดูสิโอ้แดดแรงแรงนะเพื่อนๆ <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ในป่ากันเลยค่ะวันนี้ก็ไม่รู้จะได้ไม่ได้เนาะเพื่อนๆเนาะแต่เจ๊อยากได้เห็ดขาลายอ่ะเพื่อนๆแต่ไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะเราก็ไปดูกันเลยจากก่อนไปดูเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งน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 ิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปของเจ๊ต่อไปด้วยนะคะโอ้ยเพื่อนๆจ๋าดูเจ๊เจออะไรเจอเจอเจอเจ๊เจออะไรเนี่ยเสียงหลงเลยเอ้ยมีกระทากหรือเปล่าลืมลืม มีทากไหมมี snigel หรือเปล่าเออ ไหนดูโอ้ snigel มี snigel ไหม นี่ดูเพื่อนๆโอ้ยเน้นๆโอ้ยต้องเก็บสวยๆนะเนี่ยดอกเขาสวยมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ โอ้ยมันชุ่มฉ่ำมากเลยนี่ ป่าเนี่ย จริงๆน่ะเป้าหมายเจ๊จะมาเก็บเอ่ออยากจะมาสำรวจดูว่าเห็ดขาลายจะมีไหมป่านี้แต่ว่าเราเจอเห็ดเหลืองก่อนเพื่อนๆจ๋าดูอุ้ย นี่ดูวาย วายโผดโพปัว ปัวเลยปัวเลยเพื่อนๆจ๋าดู โอ้ยเก็บเน้นๆเลยจ้าเพื่อนๆป๊อดที่โท โอ้ยดูดูเนี่ย งามขนาดงามขนาดเลยจ้ะดู ว้า โอ้ยมีมดด้วยมีมดด้วยโอ้ยปิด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 ตรงนี้ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ ปิดจ้าปิดจ้านี่ เอ๊ะเก็บตรงนี้ด้วยโอ้ยมีตรงนี้ด้วยอือ โอ้ยปิดปิดปิดมีลูกน้อยด้วยอยู่ตรงนั้น นี่เพื่อนๆดู โอ้ยปัวเลยจ้า ไปไปไปหาต่อจ้า สะออนบอเพื่อนๆสะออนไหมดูดูเฮ้ยเหลือใจบอเจ้าเหลือใจบอเพื่อนๆจ๋าดูดูดู โอ้ยเนาะ เอาวางงามๆพุ่น พุ่นทำไมไม่ใส่ถุงก่อน โอ้หมานแท้ พอเอาถุงมานะเจอแต่ดอกสวยๆเพื่อนๆ <laughs> วันไหนเอาตะกร้ามามันไม่สวยเลยนะที่รักจ๋าแล้วไม่ค่อยหมานด้วยนะโอ้ยวันนี้ได้อยู่นะ แต่อย่าพูดเสียงดังไปนะเดี๋ยวเห็ดตื่นเอาจริงเอาจริงสิเพื่อนๆดู ว้ายดู เออ สวยแท้ งามงามขนาดจ้างามอีหลีเด้อนี่เด้อจ้า ไปไปไปต่อไปต่อเพื่อนๆจ้า อุ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่จ้าเพื่อนๆนี่นี่นี่ ปอติโท ดู <laughs> นี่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 เลื่อนมาทางนี้ได้อีกได้อีกโอ้โห แสงก็แรงแรง อุ้ยป่านี้ชุ่มชื่นมากเพื่อนๆ ป่านี้ชุ่มชื่นมากเลยนะ เห็ดเหลืองค่ะเห็ดเหลืองเห็ดมันปู เห็ดคันตะเรลเพื่อนๆจ้า เย่เพื่อนๆดูโอ้ยเย่ดูนะ ดูตาเหลือบมาเห็นตาเหลือบมาเห็นว้ายดูดูดู นี่มันเป็น นี่มันเป็นเห็ด เห็ดคันยูวานเพื่อนๆ <laughs> คันยูวานเห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆลูกโต อุ้ยเดี๋ยวดูนะดู ดูลูกกระทากก่อนมีไหม <laughs> มีกระทากไหมเพื่อนๆโอ้ยเนาะ วายวันนี้เจ๊ไม่ได้เอามีดมาเจ๊ลืมอ่ะเพื่อนๆดูสิ วายโอ้ วายขอโทษนะเพื่อนๆนะเจ๊เอาแบบ ทั้งโคนไปเลยอ่ะเพื่อนๆเนาะ งวดที่แล้วก็ไม่ได้แบบเอ่อ ไม่ได้แบบตัดขาไว้ด้วยเนาะเอาไปด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นเห็ดขาลาย ถ้าเราตัดไปนะ เอ่อสีสันมันก็จะไม่สวยเนาะ มันจะเป็นสีดำๆเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊ไปดูต่อเจ๊จะค่อยๆย่องดูเดี๋ยวมันจะพลาดเพื่อนๆ เพราะเป้าหมายวันนี้จริงๆอยากเห็นเห็ดขาลายกับคาริวานเนาะเพื่อนๆ เพราะว่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วน่ะเจ๊เห็นมันมีเอ่อ อะไรนะ มันกำลังออกดอกเป็นตะมุตะมิเพื่อนๆว้ายนู่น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  นู่นนู่นนู่นสีเหลืองๆเพื่อนๆเห็นไหมสีเหลืองๆนั่นสีเหลืองๆนั่น นั่นนั่นสีเหลืองๆนั่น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 นี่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 เห็นไหมเห็นไหมไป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  ไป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  โอ้ย อย่าเร็วเจ๊เร็วอย่าเร็วเร็วนะ อย่าเร็วมากนะเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนวิน เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะวินมองมองนะจ๊ะ <laughs> ว้ายนี่นะจ๊ะที่รักโอ้ย เพื่อนเพื่อนจ้าดูนะ ปิดด้วยนะอุ้ย ว้ายเป็นเห็ดแฝดเพื่อนเพื่อนเป็นเห็ดแฝดนะดูดูโอ้ยจะออกเป็นสองดอกก็ไม่ออกนะ ก็จะมาออกเป็นต้นเดียวกันแต่สองดอกอยู่ในตัวเดียวกันเอ๊ะงง งงคนเก็บเห็ดก็งงเห็ดออกก็งงนะเพื่อนๆจ๋านี่ เอาจ้านี่ใส่ถุงไปเลยจ้าถุงก็สีเหลืองเหลือง เห็ดก็สีเหลืองเหลืองแยกแยะไม่ออกเลยจ้าเพื่อนๆจ๋า ไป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 ดู <laughs> ไปดูต่อโอ้ยมันมันที่รักจ๋า เพื่อนๆ เกือบมองไม่เห็นเขาเลยเพื่อนๆดูสิ เกือบเกือบไปแล้วดูสิตะมุตะมิมากๆเลยดู ปาติโท ว้าอุ้ยอุ้ยว้ายมีโลกกระทากด้วยเจ๊ระวังเจ๊ระวังเจ๊ระวังเดี๋ยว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 เอากระทากออกอุ้ยเธอออกไปสิเธอออกไป นี่ ดูโอ้ยเพื่อนๆดูสิเป็นเหมือนลูกเต๋าเลยนะจ๊ะดูสิ ปะงามบ่ พี่งามบ่ ปาติโทอุ้ยอะไรดำๆนั่นเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เจ๊ก็จะหลอนเจ๊ก็หลอนลูกกระทากเพื่อนๆจ้าเอ้ยหมานอยู่นะเจ๊คิดว่ายังไม่ขึ้นเยอะหรอกนะแต่ว่า เราก็เดินหาไปเรื่อยๆหรอกเพื่อนๆเนาะ ไปไปไปเดินด้วยกันไปเดินด้วยกันจ้าใส่ถุงจ้าใส่ถุง นี่ให้เพื่อนๆใส่ถุงด้วยนี่ไหน <laughs> ไป เดินต่อจ้า โอ้ยเพื่อนๆดูนู่น ดูนี่ เนี่ยใช่ไหมเพื่อนๆโฟกัสไหม โฟกัสไหม มันไม่โฟกัสเวลาเจ๊ชี้อ่ะมันไม่โฟกัสอ่ะเพื่อนๆ <laughs> เราไปดูใกล้ๆกันสิ มันคือเห็ดขาลายไหมอ่ะอย่าพูดเสียงมันจะพูดเสียงดังเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะผิด <laughs> เดี๋ยวมันจะผิด <laughs> เผื่อเราเดาผิดไงไม่ผิดเพื่อนๆจ้าไม่ผิด ไม่ผิดเพื่อนๆจ้า มันจริงๆด้วยนะจ๊ะนี่นี่นี่เขาคือเห็ดผึ้งลายจริงๆด้วยจ้านี่ดู ว้าว นี่เพื่อนๆดู ดูความงามของนาง ดู ดูความงามของนางอ้ายกระทากกระทากเพื่อนๆตกใจไหมเพื่อนๆตกใจเหมือนเจ้ไหมเอ้ยกระทากกินโอ้ยโอ้ยเสียงหลงหมดเลยที่รักจ๋าเจ้ขอโทษนะเพื่อนๆนะโอ้ยเจ้ขอโทษมากๆเลยนะมันตกใจจริงๆนะ โอ้ยเนาะมัวแต่โฟกัสอีกอย่างหนึ่งก็ลืมดูกระทากไปโอ้ยเพื่อนๆโอ้ยตกใจหมดเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ <laughs> เนี่ยคือเหตุผลที่เจ้แบบเจ๊อยากเก็บเห็ดอะแต่เจ๊กลัวมากเลยเจ๊กลัวกระทากมากเลยนะพี่น้อง <laughs> กรี๊ดอีกแล้วเจ๊ต้องขอโทษด้วยว้ายขามันแน่นมาก นี่เพื่อนๆไอ้เป็นสีเขียวๆเนี่ยเวลาทากเขากินอะไรเงี้ย ถ้าของที่กินได้แล้วก็เอ่อเห็ดขาลายที่กินได้เนี่ยอันนี้เวลาเราผ่าไปอ่ะแล้วเราลงเราวางไว้นานๆมันจะเป็นสีนี้นะเพื่อนๆนะมันไม่เป็นไรนะมันกินได้จ้ะเพื่อนๆโอ้ยตกใจทากจริงๆเลย โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งก็ได้ยินเจ๊เป็นอะไรอีกแล้วเดี๋ยวก็วิ่งมานะ เออฝรั่งเขาก็เป็นห่วงเจ๊ไงนึกว่าเป็นอะไร โอ้ยเนาะเฮ้ยใจหายใจคว่ำหมดเลยที่รักจ๋าดูอุ้ยดอกงามเอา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 ไปไปไปใส่ถุงจ้า ใส่ถุงนี่ ใส่ถุงนี่พอได้อยู่นะเพื่อนๆนะนี่ titta เพื่อนๆ titta <laughs> titta แปลว่าเอ่อดูนะคะเพื่อนๆดูดู นี่ นี่เดี๋ยวเจ๊วางก่อนเอ้ยถุงเหลืองนี่มันหมานอีหลีเด้อนี่อย่าเพิ่งขาดนะถุงเหลืองจ๋า เดี๋ยวนะเดี๋ยว Älskling <laughs> jag skriker mycket förra gången <laughs> ดูนะ
Snigel.
ดู snigel มันเป็นอันนี้ว้ายหนอนมันกินที่รัก ดูสิเสียดายมากไม่มีมีด อุ้ยแต่ว่าเจ๊เอาไปก่อนเจ๊เอาไปก่อนนี่มันเอาดอกได้แล้วมันสามารถตัดได้เพื่อนๆนี่นี่นี่ ว้ายสะกิดออกนิดหนึ่งก็ได้อยู่นะเพื่อนๆนี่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  นี่ ปอย ทาก <laughs> แย่งเจกินเอ้ยไปนี่ไงนี่ไงอีกอันหนึ่งมองไม่เห็นเมื่อกี้ไหนดูทากก่อนเอ้ยมันมีจริงๆด้วยนี่ทากเฮ้ย snigel <laughs> เฮ้ยดูดู ดู <laughs> เก็บทั้งกลัวเลย <laughs> ฝรั่งบอกกลัวทำไมทากมันเล็กนิดเดียวเอง โอ้คุยกับทากนี่ นี่เพื่อนๆปะ อุ้ย วาย
Bebis.
Bebis นี่ไงทโบ เอ้ยหมานคัก เพื่อนๆเข้าป่าเอาถุงสีเหลืองไปนะมันจะหมานอย่า titta อา titta titta ฝรั่ง titta นู่น นู่น titta ไอ้ยายเจไปแล้วเจไปแล้วเจค่อยๆพาเพื่อนๆเดินไป เดินไปเก็บเดินไปเก็บเพื่อนๆจ้ะโอ้ย โอ้ย โอ้ยจะลงยังไงนี่ นี่มันคือเหวน้อยๆของเจนะที่รักจ้ะว้า titta ป้า titta เห็ดผึ้งหวานเพื่อนๆดูเอ้ยไอ้ยะ นี่มันคือเห็ด นี่มันคือเห็ดเพื่อนๆเพื่อนๆดูดูเจหยุดก่อนเจหยุดก่อนโฟกัสนี่คือผึ้งขาลายเพื่อนๆดู นี่ไอ้ ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ <laughs> ไอ้ยะ ฟังเสียงซาวเจ้สิเพื่อนๆจ้าอ้าวเพื่อนๆก็เก็บสนุกสนานไปกับเจ้ด้วยนะเพื่อนๆจ้า อ่า <laughs> ฝากใครที่ อ่า อันนี้ก็จะเก็บไปเผื่อดอกนี้ให้ให้เพื่อนที่เอ่อกด unlike ให้เจ้นะจ๊ะเพื่อนๆไอ้มันคืออะไรอีกแล้วนี่ <laughs> ฝรั่งอย่ามาหัวเราะเจ้นะ โอ้ย ว่าเพื่อนๆมันใหญ่มากๆเลย ป๊าดที่โท มันใหญ่จริงๆเพื่อนๆจ้ะอ้าวดอกนี้เจ๊ก็จะเน้นให้เพื่อนที่ว่ากด unlike ให้เจ๊นะจ๊ะอ่าดูนะเพื่อนๆมันใหญ่มากมันขามันแข็งจริงๆที่รักจ๊ะ โอ้ยดูซะ ป๊าดมันใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆจ๊ะไปไปเราจะไปหาเห็ดผึ้งหวานเราด้วยนะจ๊ะ อ้าวย้ายกล้องเบาๆที่รักจ๊ะเฮ้ย โอ้ยเสียงเจ้มันก็น่าหมั่นไส้จริงๆนะเพื่อนๆจ๊ะ <laughs> ว้ายเนาะ ทำยังไงได้คนมันชอบเก็บเห็ดเนาะ เนาะเจ้เหมือนจะเห็นอันเล็กๆอุ้ยไปเก็บสักทีเจ้คุยเยอะเหลือเกิน <laughs> ว้ายมีความสุขมีความสุขโอ้ยเพื่อนๆดู จะเอ๋ <laughs> ดู เอ้ยฝรั่งก็ยืนหัวเราะเจ้เธอเป็นอะไร เอ้ยที่รักดูมันงามไหม โอ้ยดูมันงามหรือเปล่างดงามไหมเพื่อนๆจ๋านะจ้า โอ้ยเก็บจ้า เฮ้ยเก็บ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 นี่เก็บเลยเพื่อนๆว้ายขาแข็งมากเพื่อนๆปุ้ย ปุ้ยมันใหญ่มากเพื่อนๆเพื่อนๆมองไปก่อนนะเจ๊จะกลบนะจ๊ะเพื่อนๆเจ๊จะกลบหลุมเขา มันสวยมากเพื่อนๆดูสิดอกสวยมากๆเพื่อนๆดู ดูในการกำของเจ๊ <laughs> มันกำไม่มิดดู ว่าดอกใหญ่มากเพื่อนๆ ปุ๊ ปุ๊ โอ้ยอาจจะมีหนอนชัยนิดหนึ่งเนาะแต่ไม่เป็นไรหรอก แล้วเจ๊ไม่มีมีดมาเพื่อนๆเจ๊ขอโทษด้วยนะอย่ามาอย่าดราม่าเลยเนาะ <laughs> สงสารเจ๊เถอะเนาะใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเพื่อนๆดูสิเฮ้ยมองเธอมองฉันสิ มอง มองฉันหน่อยได้ไหมมันสวยเหลือเกินนี่สองดอกนี่คืออาหารเย็นของเจ้ได้เลยนะเพื่อนๆจ้านี่คือสวยมากๆเลยอะไรดำๆนั่นโอ้ไม่ใช่ไม่มีอะไรเจ้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเจ้ใส่ถุงก่อนนะเพื่อนๆจ้า อุ้ยเดินอีกก็เจออีกเพื่อนๆเดินอีกก็เจออีกนี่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  นี่นี่เดี๋ยวค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะจ๊ะ นี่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 เพื่อนๆเห็นไหมโลกตะมุตะมินี่ ทำยังไง ทำไงเดี๋ยวขอลงก่อน <laughs> เดี๋ยวขอลงขอลงหมุนกล้องนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะขอโทษด้วยนะจ๊ะ เจ้าข้าพเจ้าต้องขอประทานอภัยโทษด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะ <laughs> เว้ยลูกเล็กนิดเดียวว้ายตะมุตะมิ ตะมุตะมินี่แบบนี้นะเราเอาไป ทอดกันเนยอ่ะเพื่อนๆนี่ เอาไป เอาไปทอดแห้งอ่ะแบบไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะอ่ะใส่เนยเข้าไปนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะโอ้ยแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทยนะเพื่อนๆยัมมี่เลยนะเพื่อนๆนะ นี่นะเพื่อนๆโอ้ยเสียดาย นี่นี่นี่นะเพื่อนๆโอ้เสียดายจังเลยไม่ได้เอามีดมาเนาะไม่งั้นเจ๊จะ มาแบบ ตัดขาให้ดูด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะขอโทษด้วยเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้ย ออกไปต่อเพื่อนๆโอ้ยมันได้มันหนักแล้วนะ เริ่มได้เยอะแล้วนะเพื่อนๆนะไปไปต่อกันค่ะ เพื่อนๆเพื่อนๆดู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 นี่ดูนี่ดูนี่เจ๊จะพยายามไม่กรีดกราดเพื่อนๆจ้าดู นี่มันคือเห็ดเหลืองนะจ้าเพื่อนๆออกเท่านี้นะเจ๊จะไม่เก็บเขานะนี่ ออกทีๆกันอย่างนี้เลยนะเป็นดงๆนะ แล้วถ้าหน้าเห็ดจริงๆนะโอ้โหเพื่อนๆจ้า คือ อลังการมากแล้วอันนั้นคือไม่ใช่ดอกเห็ดนะที่โฟกัสนู่นอันนั้นคือดอกฝรั่งจ้าเพื่อนๆจ้า <laughs> ฝรั่งสบายดีไหม ฝรั่งบอกว่า เออหิวน้ำหิวน้ำ <laughs> หิวน้ำอ้าวนี่ฝรั่ง หิวมากๆหิวน้ำหิวน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งเห็นไหมนี่มันมีเฮ้ยอุ้ยมันมีตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ต้องเก็บเพื่อนๆจ้าอันนี้ต้องเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊จะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งตายตายตายเก็บตัวไหนดี นี่เอาไว้ดอกหนึ่งไม่เก็บ เฮ้ยเคลื่อนช้าๆเพื่อนๆเพื่อนๆเคลื่อนช้าๆเจ๊เคลื่อนช้าๆสิเดี๋ยวเพื่อนๆเวียนหัว จ๊ะเอ๋ <laughs> ฝรั่งก็นั่งหัวเราะ ฝรั่งนั่งหัวเราะเออเพื่อนๆจ๋าเออดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสหน่อยสิ มีไหมมีไหม คือมีมีลูกทากไหม <laughs> โอ้ยฝรั่งก็ดูเจ๊ระวังลูกทากด้วยเออสนิทเกล ขึ้นตามทางมานะเพื่อนๆอุ้ยมันเยอะมากๆเลยแล้วเจ๊ก็ร้องตลอดทางเลยแบบอู้สีดำๆน่ะโอ้โหแบบ เฮ้ยเพื่อนๆมันอวบมากว้ายสวยที่สุดเลยเพื่อนๆรักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> ว้ายไปไปไปต่อเพื่อนๆจ๋า อุ ตะเจออีกแล้วเพื่อนๆว้ายนู่น ซูมโฟกัสสิเพื่อนๆนู่นเห็นไหมไม่ชี้ให้ดูนะให้เพื่อนๆหาเอาเองหาเอาเองเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่อะไร อะไรเฮ้ยเฮ้ยมันมีอีกเพื่อนๆตรงนี้ ใช่หรือเปล่าเจ๊ใช่หรือเปล่า ว้ายไม่ใช่เพื่อนๆดูมันมีสองดอกมันใช่นะแต่ว่ามันมีสองดอก เย้ทำไมมันเยอะ <laughs> เพื่อนๆไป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 เก็บไปไปไปเก็บเพื่อนๆไปเก็บเพื่อนเพื่อนเพื่อนจ๋าไปเก็บไปไปไปเก็บเร็วเร็ว เร็วเร็วไปกับเจ้เพื่อนเพื่อนจ๋าไปเก็บเจ้เร็ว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 นะจ๊ะ <laughs> รัวรัวเลยจ้ะ รัวรัวเลยจ้ะที่ โอ้ย โอ้ย ถ้ามันไม่มีตะกร้านะเพื่อนๆมันก็จะ หิ้วลำบากมันก็ติดแขนติดขาเจ้อยู่นี่ นะเพื่อนๆนะนี่ดู ว้ายอันนี้มันเป็นแบบ น่าจะดอกโตแล้วก็เลยแบบดอกเขากินอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ดอกเขา กินสารอาหารไปหมดแล้วหรือไง อุ้ยแต่ไม่เป็นไรเพื่อนๆดูโอ้โห เนี่ยเห็ดขาลายเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือขาเขาแน่นเพื่อนๆ ขาเขาแน่นแล้วเดี๋ยวหน้าหน้าเห็ดจริงๆเขาออกนะโอ้โหมันออกเยอะมากๆนะเพื่อน เยอะมากๆนะ แล้วเจ้พาเพื่อนๆเจ้เขากินนะเป็นครั้งแรกปีที่แล้วเนาะ เออเขาก็ไม่กล้ากินเจ้ก็เลยไปกินให้เขาดู แล้วเราเอาไปทำแบบ ทำเอาไปทำแกงเปิดน่ะ เพื่อนๆเห็ดขาลายทำแกงเปิดอร่อยมากๆนะอร่อยกว่าเห็ดผึ้งอีกนะเพื่อนๆ เอาจริงๆนะเดี๋ยวเราไปเก็บตรงนั้นอีกเพื่อนๆไป ไปไปไป เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนั้นด้วยเนาะ เจ๊ก็จะเคลื่อนให้เพื่อนๆไป เจ๊ก็จะไม่ได้ตัดต่อหรอกนะเพื่อนๆแต่ถ้าแต่ถ้าคลิปมันยาวเจ๊ก็จะ ตัดเป็นสองท่อนเนาะเพื่อนๆเนาะไม่ว่ากันเนาะ โอเคนะเพื่อนๆนะ โอ้ยมันติดท่อนไม้มันไปไม่ได้เพื่อนๆจ้ะโอ้ย นี่เดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวเอาสองดอกนี่วางไว้ก่อนจ้ะ นี่นะจ๊ะ อุ้ยมันก็เป็นอาหารของเราแล้วเพื่อนๆจ้ะ ว้ายขายังแน่นอยู่ ขาแน่นแล้วดอกข้างล่างสวยมากดู มันเป็นเหมือน หนอนๆไทยๆอย่างเงี้ยแต่มันไม่เป็นไรหรอกเพื่อนๆ อืมเจ๊รับได้แบบนี้นะนี่ดู ว้ายดูนะสามดอกแค่นั้นนี่ดูดอกที่สี่ที่อยู่ใกล้กันนี่ ดู แล้วเจ๊ก็จะดูว่ามีกระทากหรือเปล่า <laughs> โอ้ยตกใจโอ้ยตกใจตกใจตกใจเขากิ้งตะลุกปุ๊บปุ๊บเลยเพื่อนๆจ้ะ ว้าใหญ่มากสวยไหมเพื่อนๆดู ว้ายอันนี้เราเก็บเลยจ้า เพื่อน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 เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเจอเห็ดเป็นดงเลยเพื่อนเพื่อนนู่น นู่นไม่รู้ดงเยอะขนาดไหนนะเดี๋ยวไปดูกันเพื่อนเพื่อนจ้า ไปดูไปดูไปดู นี่มันเป็นเห็ด มันเป็นป่าเห็ด ผึ้งขาลายที่เจ๊บอก ไว้เมื่อต้นคลิปนะเพื่อนๆนี่ นี่ นี่นะโอ้ย ไอ้ลูกกระทาก <laughs> ว้ายว้ายลูกเล็กนิดเดียวก็ยังร้องอยู่เจ้นี่ ว้ายเพื่อนๆก็พลอยตกใจไปด้วยนะเพื่อนนะเจ๊ขอโทษด้วยนะ โอ้ย นี่นะ เห็ดผึ้งขาลายเพื่อนๆจ้านี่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 ตรงนี้ดูหมวกดูหมวกเขา นี่ นี่ดูหมวกเขาใหญ่มากเพื่อนๆโอ้ยนี่มันกินได้หลายมื้อเลยนะเพื่อนๆนะนี่ โอ้ยแต่เสียดายเราไม่ได้มาเห็นตรง ตอนดอกตูมๆอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหน้าเห็ดมานะเพื่อนๆจะได้เห็นแบบดอกตูมๆตูมๆสวยๆนะ อันเนี้ย มันเป็นแค่น้ำจิ้มเพื่อนๆอันเนี้ย มันเป็นแค่น้ำจิ้มเฉยๆนะเนี่ย เขาเอามาให้เราเห็นแบบน้ำจิ้มโอ้ยดูหมวกเขาสิเพื่อนๆ โอ้ดูดู โอ้ยจะเทียบให้ดูเพื่อนๆดูใหญ่มากเลยดู ว้ายดูขาเขา โอ้ยดู โอ้ยมองไม่ชัดเลยเพื่อนๆเนาะ โอ้ยจับหมวกเพื่อนพวก ใหญ่มากเลยเพื่อนๆนี่ไม่มิดเลยนะเพื่อนๆนะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวให้ดูโฉมงามเขา นี่มันใช้ได้เพื่อนๆถึง ลูกทากเขาจะกินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันใช้ได้เพื่อนๆนี่ แล้วต้นเขานะมันจะแน่นมากๆเลยเนี่ยเจ๊บีบไปแล้วนะ ไม่ขยับเลยมันไม่อ่อนเลยจริงๆอันนี้คือ เห็ดขาลายเพื่อนๆ ภาษาสวีเดนเขาเรียกว่า björksoppa เนาะ คือเอาไปซุปได้อะไรได้นะแต่เจ๊ชอบเอาไปทอด มันจะกินกรุบๆมากเลยเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเจ๊จะรีวิวให้ดู <laughs> จริงๆ นี่กินให้ดูเลยสดๆจริงๆนะ แต่ใครที่ว่าเออ แพ้เห็ดนะคะก็ต้องระวังด้วยเนาะ ถ้าใครแพ้เห็ดไอ้พวกนี้ เพื่อนๆเขาจะมีอาการเวียนหัวนะ ถ้าแพ้นะ ก็ไม่ต้องกินนะมีมีบางคนก็อาจแพ้ได้นะเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงนะ นี่จะเต็มถุงแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยเนาะเอาไปต่อจ้า เฮ้ยเก็บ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 จ้าโอ้ย โอ้ยเพื่อนๆต้องดู ต้นนี้เพื่อนๆต้องดูโอ้ยมันยาวมากเลยเพื่อนๆ โอ้ยมันยาวจริงๆเลยดู ดู ต้นนี้ต้นเดียวนะ ใส่ไปได้เลยค่ะเอ่อแกงหนึ่งหม้อเพื่อนๆ <laughs> นี่นะนี่นะกินกันสองคน ใส่เห็ดดอกเดียวพอแล้วนี่ดู ว้าวที่โถสวยมากเลยเพื่อนใส่ถุง ใส่ถุงค่ะเพื่อนๆจ้า อุ้ยใส่ถุงเดี๋ยวเราไปเก็บอีกกลุ่มหนึ่งเพื่อนๆจ้า ว้าวที่โถ คือเป็นตะหลายแท้ฮะ ภาษาหลงภาษาแล้วเจ้นี่ หลงภาษาแล้วจ้ะเดี๋ยวไหน ไหนกลุ่มนั้นไปไหนอะเพื่อนๆหาเจอไหม กลุ่มนั้นไปไหนล่ะ <laughs> ไปหากลุ่มนั้นก่อนเพื่อนๆจ้า นู่นเพื่อนๆ เพื่อนๆดูเอาเองนู่นมีอยู่สามดอก ไปป่าก็จะรกๆนะเพื่อนๆแต่เจ๊ก็อยากจะให้เพื่อนๆแบบสัมผัสการเดินแบบเนี้ย มันดีมากๆนะเพื่อนๆมันรู้สึกดีแล้วอากาศนี่นะ บริสุทธิ์มากแล้วเราก็จะนอนแบบ อุ้ย นอนสบายอ่ะเพื่อนๆตอนกลางคืนอ่ะ จริงว้ายไม่ใช่สามดอกมันมีสี่ดอกเพื่อนๆนี่มันมีสี่ดอก นี่มันมีสี่ดอกนี่หนึ่งสอง สาม สี่ดอกนี่นะ ว้ายสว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 ยจ้ะเฮ้ยมีห้าดอกนี่ไง นี่ไงเพื่อนๆจ้าว้ายเก็บจ้า เจ๊จะเก็บไปหมดนี่แหละเพื่อนๆเพราะว่าดอกเล็กเนี้ยเจ๊คงกลับมาไม่ทันหรอกเพื่อนๆเนี่ยเจ๊เก็บไปด้วยเลย เนาะขอโทษนะแม่เห็ดนะ <laughs> เจ๊เอาไปด้วยเนาะเผื่อ เขาอยู่คนเดียวเดี๋ยวเขาเหงาไงอ้ายอ้ายโลกกระทากมันเยอะมากๆเลยเพื่อนๆจ้า นี่มัน <laughs> กรีดอีกแล้วเจ๊กรีดอีกแล้วเพื่อนๆว้ายดอกนี้คงไม่ได้เพื่อนๆได้ไหมอะ อ้ายดอกนี้ไม่ได้เพื่อนๆให้ทากเขาเออใส่คืนเออ ว้ายใส่คืนนี่เดี๋ยวว้าย นี่นะโอ้ยนี่นี่อันนี้อันนี้นี่นี่นี่ดอกแบบนี้ที่เจ๊อยากจะให้เพื่อนๆเห็นเนี่ย แล้วดอกเล็กกว่านี้ก็มีนะมันจะสวยกว่านี้อีกนะ เนี่ยต้องมาแบบต้องมาแบบว่าเร็วกว่านี้ไงเพราะว่า งวดที่แล้วเจ๊เดินมาไม่ถึงหรอกเพื่อนๆเพราะว่าป่านี้มันไกลไง มันต้องใช้เวลาเดิน เอ่อเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยรถเข้ามาได้แต่ตอนนี้เขาขังเขาขังขังกรงไว้แล้ว <laughs> เขาไม่ให้รถผ่านเพื่อนๆจ๋า เขาจะให้แต่ว่ากรมป่าไม้เข้ามาเนาะ นี่เพื่อนๆดูนะนี่นะ ว้ายนี่เลยสวย อุ้ยดอกนี้เลยไม่ได้เลยเพื่อนเนาะ ก็ไม่เป็นไรเราได้เยอะแล้ว นี่นะ อุ้ยเดี๋ยวเจ๊ก็ทำเวลาเพราะว่าเดี๋ยว เอ่อเราต้องไป save save เวลาให้ฝรั่งเขาไป holiday ด้วยเนาะ เราก็เอาเวลาของเขามา เอ่อมาพาเขามาเก็บเห็ดหมดเลยเพื่อนๆจ๋า เออ แต่ว่าฝรั่งเขาก็ชอบเก็บเห็ดเหมือนกัน ชอบเข้ามาในป่า เจ๊บอกว่าเข้ามาเหอะเพราะว่ามันวันนี้อากาศมันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยแบบว่ามีแดดแรงอะไรเงี้ยมันถ้าเราไปทะเลมันคงไม่สนุก เจ๊ก็บอกเขาอย่างนี้เนาะเออเขาก็มา เพราะว่าเจ๊บอกว่าให้เขามาเดินป่าให้ เขาเรียกอะไรอะให้เดินให้เดินออกกำลังกายด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อเผื่อมีอีกเนาะไม่งั้นก็ จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> มันมากเลยเพื่อนๆจ๋าเก็บมันมากๆเลยนะเพื่อนๆดู <laughs> ดูเห็ดเจ้สิมันเยอะมากๆเลยดูดูมันมีเยอะมากๆเลยดูนะเพื่อนๆดูในถุง เยอะมากๆเลยเดี๋ยวเจ๊ไปเรียงในในตะกร้าให้ดูที่บ้านดีกว่าเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊จะแยกคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งเนาะเพื่อนๆไม่งั้นมันจะเยอะเนาะมันจะยาวไปเนาะเพื่อนๆเจ๊ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่แบบ ให้กำลังใจตลอดเวลาแล้วก็ดูดูแลกันมาตลอดเวลาเลยเนาะเพื่อนๆเนาะดูจบแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปตอบสนุกๆต่อไปด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าว่าเราจะทำอะไรกันนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ